ต่อมาคือวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม จัดทำใบสั่งซื้อสินค้าเพื่อซื้อสินค้าจากบริษัทต้าเหว่ย ตามใบขออนุมัติจัดซื้อที่ได้รับอนุมัติ แต่ซื้อฮาร์ดดิสก์แค่หนึ่งเครื่อง เครื่องละ สองพัน บาท และเครื่องพิมพ์หนึ่งเครื่อง เครื่องละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ผู้ขายมีเงื่อนไขว่า หากชำระภายใน สิบ วันจะได้รับส่วนลด สองเปอร์เซ็นต์ แต่หากชำระภายใน สามสิบ วันจะไม่ได้รับส่วนลดค่ะ กลับมาที่ระบบ smartbiz ให้เลือกที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้า กดที่ Workflow ค่ะ และเลือกที่ใบสั่งซื้อ จะได้เล่มเอกสารคือ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใบสั่งซื้อกดโอเคค่ะ และให้กด เอฟ สาม เพิ่ม มาที่ช่องวันที่ให้ใส่เป็นวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปี ห้าแปด ค่ะ ผู้ขายรหัสใส่จุดแล้วกด Enter ให้เลือกที่รหัส เอส สาม บริษัทต้าเหว่ยจำกัดค่ะ ค้นใบขอซื้อให้เปลี่ยนจาก N เป็น Y ประเภทเอกสาร ใส่จุดแล้วกด Enter เลือกที่ พี อาร์ ใบขอซื้อค่ะ เลขที่ เลขที่อ้างอิงให้ใส่จุดแล้วกด Enter และเลือกเลขที่อ้างอิง พี อาร์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ แล้วกดโอเค ฮาร์ดดิสก์จำนวนที่ซื้อคือ หนึ่ง เครื่อง ให้เปลี่ยนเลขสองเป็นเลขหนึ่งค่ะ แล้วกด Enter มูลค่าสินค้าจะได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ให้กด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ ให้กด Yes ค่ะ ถ้าไม่ต้องการพิมพ์ให้กด No และกด S ออก